สวัสดีครับวันนี้ก็ในในเราจะกลับมาในซีรีส์เรื่องของเส้นทางนะฮะจากนักสื่อสารภาษาสู่นักการตลาดและการขายระหว่างประเทศนะฮะแล้วก็เราจะมาคุยถึงเอ่อเส้นทางของคนที่เรียนในสายปริญญาตรีเรื่องอักษรศาสตร์เนาะแล้วก็เข้ามาสู่วงการการตลาดแล้วก็มาทำเรื่องเกี่ยวกับการค้าการขายระหว่างประเทศรวมทั้งการตลาดระหว่างประเทศด้วยนะฮะวันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือคุณแฟมเนาะก็สวัสดีครับอ่ะแฟมแนะนำตัวก่อนเลยฮะเรียนจบปริญญาตรีที่ไหนทำงานอะไรตอนนี้ฮะ
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็ปริญญาตรีจบคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเอกบรรณศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์โทภาษาอังกฤษค่ะ
โอเค
ตอนนี้
แล้วตอนนี้ทำงานอยู่ที่
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทสยามเฮลกรุ๊ปค่ะก็คือจะทำแบรนด์ Dentiste ที่เป็นยาสีฟันแล้วก็ Smooth-E ค่ะ
อ่าโอเคเนาะก็ก็เรียกก็เรียกว่าอันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเนาะในวงการการตลาดนะทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีเพราะว่าจริงๆก็มีทั้งซีเลบจากต่างประเทศมาแต่ว่าตัวของแฟมจะดูเรื่องของตลาดต่างประเทศเป็นหลักของ Smooth E นะฮะกับ
ใช่ ค่ะ
Dentiste
ค่ะ
ทีนี้อ่าฉันถามย้อนกลับไปนิดนึงว่าเมื่อกี้บอกว่าจบอักษรมาจากที่ศิลปากรใช่ไหมตอนที่เรียนที่ศิลปากรตอนเรียนเป็นเป็นน้องปริญญาตรีเนี่ยมองยังไงฮะว่าอาชีพในอนาคตอยากทำอะไรตอนที่เรียนภาษา
จริงๆตอนที่เข้าคณะอักษรศาสตร์ภาษาเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยรู้ตัวเลยว่าตัวเองชอบภาษามากๆก็เลยมาทางด้านนี้ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรว่าแบบจะต้องไปทำงานด้านไหนรู้แค่ว่าชอบภาษาอยากเรียนภาษาแล้วก็ถ้าจบไปจะไปทำงานทำงานอะไรก็ได้ที่ได้ใช้ภาษาได้พูดได้คุยได้
อ่า ครับ อ่า
แค่นั้นเลยค่ะเป้าหมาย
โอเค แล้วแล้วแล้วตอนตอนจบนี่สมัครงานแบบไหนบ้างเป็นวงการแบบอารมณ์ประมาณไหนฮะเป็นพวกแบรนด์การตลาดหรือว่าทำแบบมองประมาณไหนฮะ
ตอนนั้น ก็คือจริงๆก็ลงประวัติในเว็บสมัครงานทั่วๆไป
อ๋อ ก็เป็นหลากหลายเนาะก็คือว่าอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเพราะว่า
แล้วใช่
skill เราอะก็คือเรารู้แหละว่าเรามีพื้นเพแบบว่าเรียกว่าความรู้ทางเรื่องของภาษา
ใช่ค่ะ
สามารถจะใช้สื่อสารใช้อะไรได้ตอนนั้นภาษาที่เรียนคือภาษาอะไรนะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษเลยโอเคงั้นก็เป็นมีความชำนาญเรื่องภาษาอังกฤษซึ่งก็สามารถทำงานได้อาจจะหลากหลายเนาะเป็นงานที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาทีนี้
ใช่ค่ะ
เอ่องานที่แรกที่ได้ทำเลยเนี่ยคือที่ไหนฮะ
คือบริษัท Orbit Orbit Fastener ค่ะ
โอเค Orbit Fastener นะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะดูนิดนึงนะว่า
ใช่ค่ะ
Orbit Fastener เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวอะไรเล่าเล่าให้เราฟังนิดนึงฮะ
ก็คือบริษัท Orbit Fastener จะเป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายตัว สินค้าเข็มขัดรัดท่อค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น
นี่นี่สินค้าอุตสาหกรรมป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมก็คือจะใช้ตามพวกแบบโรงงานหรือแบบ
อ๋อ
เออค่อนข้างเฉพาะทางอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในแง่ของ branding อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วๆไปก็อาจจะไม่ได้รู้จัก
ส่วนใหญ่อย่างนี้ก็เรียกว่าตลาด บี ทู บี ป่ะเป็นพวก business to business เนาะก็คือขายเข้าตามพวกโรงงานพวกอุตสาหกรรมต่างๆโอเค
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่แล้วก็พวกหา distributor จัดจำหน่ายในต่างประเทศเนี่ยค่ะ
โอเคแต่อันนี้เราก็คือไปในภาพนี่คืออะไรฮะไปออกงานแฟร์เหรอฮะ
ใช่ค่ะก็คือเริ่มต้นบริษัทนี้ก็คือมีไปออกงานแฟร์อย่างถ้าด้านซ้ายมือจะเป็นงานที่ลาสเวกัสที่อเมริกาค่ะ
อ่า
ตรงกลางจะเป็นงานที่เยอรมันสตุตการ์ด
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ทางขวามือจะเป็นงานที่ประเทศจีนซึ่งที่บริษัทเนี้ยก็จะไปออกงานค่อนข้างหลายประเทศเพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานจากประเทศอังกฤษนะคะเราก็เลยแผนที่จะขยายไปทางยุโรปใช่ใช่ค่ะ
ครับ มีคุณภาพสูงอะเนาะโอเค
ก็เลยก็เลยไปออกงานในหลายๆประเทศค่ะ
อ๋อ อ๋อไปทั้งอเมริกาทั้งเอเชียทั้งอะไรหลายๆที่อย่างนี้เนาะก็อันนี้อันนี้ก็ตรงเรียกว่าตรง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
field เหมือนกันนะเพราะว่าเราเรียนจบด้านเรื่องเกี่ยวกับภาษาใช่ป่ะแล้วเราก็ใช้ความสามารถในการแบบ
ใช่ค่ะ
communicate ของเราเนี่ยต่อยอดออกไปแล้วก็ทำอยู่ที่นั่นมาระยะหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็เข้ามาทำงานที่ที่แบรนด์
ที่
Smooth E ตรงนี้อ่าโอเค
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวนี้นี่ทำงานอะไรครับเป็นงานแบบ job แบบคล้ายๆแบบเดิมไหม
จริงๆถ้า ถ้าพูดถึงลักษณะงานคือแทบจะเหมือนกันเลยแต่ว่าพอมาทำในส่วนของที่เป็น
อ่า
consumer product ปุ๊บเนี่ยมันจะมี marketing มันจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นถ้าถ้ามองย้อนกลับไปที่บริษัทเก่าอะค่ะ
ครับ
ก็คือเป็น sales and marketing เหมือนกันแต่ว่าใน part ของที่เป็น
อ๋อ
marketing เนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นสินค้าอุตสาหกรรม
ครับ
เราก็เลยจะไม่ได้ทำอะไรมากมายแต่พอมาตรงเนี้ย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเราจะมีรูปที่ไปออกงานบูธเหมือนกันใช่ไหมฮะอ่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ไปออกงานที่ไหนฮะเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ ที่เยอรมันเอ่อโคโลนค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือเพิ่งเพิ่งไปมาล่าสุด
อ๋อเพิ่งไปมาเลยด้วยอ่าโอเคนี่ก็คือไปทางซ้ายนั่นคืออะไรบูธของนั่นเหรอฮะ
ใช่ค่ะ บูธของ Dentiste ค่ะ
อ๋อเป็นบูธ Dentiste ไปเปิดตลาดอันนี้เป็นเป็นอะไรคือ
ทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
Dentiste นี่ขายอยู่ในที่ที่เยอรมันอยู่แล้วหรือว่านี่คือการไปเปิดตลาดใหม่ฮะ
ไปหาลูกค้าใหม่ค่ะ
อ๋อโอเคเพราะซึ่งตามงานแฟร์พวกนี้ส่วนใหญ่เราเป็นไปเราไปทำอะไรครับไปหา
ใช่ค่ะ
distributor ผู้ที่จะแบบเป็นตัวแทนที่เอาไป list ตามพวก modern trade ตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
หา distributor ก็มีหลากหลายแบบค่ะ
โอเค
เป็นห้างก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบตามคลินิกหรือว่าเป็นเออบริษัทที่แบบซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่แฟมพูดถึงก็คือว่าตัวเนี้ยเริ่มเข้ามาสู่ในลักษณะเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดจากถ้ามาตะกี้เป็น บี ทู บี เนาะอันนี้ก็เป็น บี ทู ซี เนาะเป็น business to consumer แล้วก็คือเรียกว่าเจาะลงไปในตลาดที่แบบ retail หน่อยแต่ว่าแม้ว่าเราจะดีลอยู่กับพวก distributor แต่เราก็ต้องเข้าใจแบบตลาดประมาณหนึ่งใช่ไหมเออตอนไปตอนไปต้องทำการบ้านยังไงบ้างไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ตอนไปใช่ไหมคะ
เออใช่ต้องต้องไป survey ตลาดกันไหมก่อนที่เราจะออกงานแฟร์หรือว่าเราไปที่งานแฟร์แล้วก็ลองคุยกับ distributor approach ประมาณไหนอะอาจจะลองเล่าประสบการณ์ให้ฟัง
ถ้าถ้าพูดถึง approach จริงๆไม่ ที่เตรียมไปก็ในเรื่องของ product information ว่าเรามีอะไรแล้วก็เตรียมในเรื่องของมันก็จะมีในเรื่องของ
อ่า
branding ว่า
ครับ
เพราะว่าหลักๆพอเวลา เราดีลกับ distributor ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี้ยค่ะเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องราคาขนส่งยังไงแล้วเราจะพูดถึงว่าอ่าแล้วคุณจะมีแนวทางในการที่จะโปรโมทแบรนด์เรายังไงในประเทศของคุณมันก็จะต้องคุยลึกเข้าไปอีกว่า
ครับ อ่าโอเค
กลุ่มลูกค้าของเขาเป็นใครใช่กลุ่มที่
อ่าโอเค อันนี้คือ
เรามองหาหรือเปล่า
นี่คือใช่เจาะลงมาในเรื่องของแบบ target customer เนาะเจาะลงมาในเรื่อง marketing strategy ว่าเออเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดจะมาเปิดตลาดอย่างเงี้ยถ้าคุณเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
distributor คุณถนัดกับตลาดแบบไหน
ใช่ค่ะ
แล้วกลยุทธ์ถ้าเกิดว่าคุณเอาสินค้าแบรนด์นี้เจาะเข้าไปจะจะทำยังไงใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ใช่ค่ะมันก็จะลงลึกมากขึ้นแล้วก็ in case ว่าถ้าเขาไม่ได้ อยู่ในเอ่ออย่างเช่น target เขาเนี่ยคนละ
ครับ
positioning กับเราเลยอันนี้ก็อาจจะต้องปฏิเสธไป
อ๋อโอเคแสดงว่าเราเราเราก็ต้องเช็คประมาณหนึ่งนะต้องเลือกประมาณหนึ่งนะว่าก็เพราะว่าการเลือก
คือเราก็เลือกใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
distributor ก็เหมือนกับแหมจะบอกเหมือนกับการจับคู่แต่งงานเนาะเพราะว่าพอเราลงไปใน
ใช่
market เขาแล้วถ้าถ้ามันไม่ใช่เนี่ยแบรนด์เราอาจจะเสียเลยก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้ามันใช่เนี่ยโอ้มันก็ช่วยกันเสริมให้โตขึ้นใช่ไหมอ๋อโอเคก็เป็นทางทำงานที่น่าสนใจมากเนาะแล้วก็เอ่อประสบการณ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยในการดูเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
international sale นี่เห็นบอกไปมาเยอะประเทศมากใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไปไปไปที่ไหนยังไงบ้างอาจจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็ได้
ถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นที่เก่าก็จะมีไปมีเยอรมันอเมริกา
อ๋อ
อังกฤษประเทศจีนฟิลิปปินส์สิงคโปร์
อ๋อ โหนี่ไป
ประมาณนี้
นี่ไปไปเที่ยวไปเที่ยวหรือไปไปทำงานใช่ไหมฮะไม่ใช่ไปเที่ยวนะโอเค
ไปทำงานค่ะแล้วก็เที่ยวแค่ตอนเย็นหลังเลิกงาน
อ๋อ เป็นเป็น
<laughs> เราต้องสู้
เป็นงานที่น่าอิจฉาเหมือนกันนะเนี่ยเออ
<laughs> ค่ะเหนื่อยแต่ว่าก็ต้อง สู้ไม่ได้ออกไปบ่อยๆอะไรอย่างนี้
ครับ จริงๆมันก็ได้เห็นโลกเห็นตลาด
ใช่ใช่ค่ะ
เยอะมากนะเออเอานี้อาจารย์ถามคำถามนิดหนึ่ง มันมีอะไรแตกต่างกันแบบ แฟมไปแบบไปที่ประเทศพวกเนี้ยเห็นอะไรที่มันรู้สึกแบบเป็น consumer behavior ที่มันมันต่างกับที่เราเราคิดไหมมีไหม ประเทศไหนที่มันเฮ้ยมันแปลกๆแบบไม่เห็นเหมือนบ้านเราเลยอะไรเงี้ย
เอาจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับแปลกแต่แค่รู้สึกว่า เอ่อ ด้วยวัฒนธรรม culture ของเขาอะค่ะมันแตกมันจะแตกต่างจากเรา
ครับ อ่า
อย่างเช่นตอนที่ไปเยอรมันอันนี้พูดถึงสินค้าที่เป็นยาสีฟันนะคะพอดีว่าที่บริษัทเนี่ยจะมีสูตรที่เป็นแปรงแห้ง
ครับ อ่า
ความเข้าใจในแปรงแห้งของบ้านเราก็อาจจะเป็นแบบแค่ไม่ใช้น้ำแล้วก็คือจบแต่ถ้าเป็นเมืองนอกอะค่ะเขามี
ครับ
concept นี้อยู่แล้วอย่างถ้าเป็นเยอรมันอย่างเงี้ยคำว่าแปรงแห้งของเขาก็คือ แปรงอย่างเดียวไม่ใช้ยาสีฟันไม่ใช้น้ำไม่ใช้อะไรเลยคือแปรงเฉยๆ
แห้งมากยาสีฟันไม่ต้องใช้เออ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยต้อง ก่อนไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าโอเค ทางนู้นอ่ะเขามีความเข้าใจในสิ่งใช่ค่ะอย่างบ้านเราเราอาจจะใช้คำว่าแปรงแห้งแต่อย่างพอไปนู่นปุ๊บเราก็ต้องใช้คำว่า
behavior เขาเนาะเป็นยังไงแล้วก็อ่า
non rinsing ก็คือแบบไม่ใช้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคคือต้องใช้ใช้ยาสีฟันแต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องบ้วนทิ้งหรืออะไรอย่างนี้มันสามารถจะเคลือบฟันอะไรใช้ได้เลยอ๋อโอเคเออจริงๆอันนี้ก็เป็นอีก
อันนี้ก็สำคัญ นะคะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
key point หนึ่งเนาะนอกจากอย่างที่บอกว่าคือคือนักการตลาดเนี่ยหรือนักการขายระหว่างประเทศเนี่ยจังคิดว่าต้องต้องเข้าใจเรื่องของ culture เพราะว่าความแตกต่างจริงๆเราเห็นเคสเยอะแยะเลยนะใครสนใจในเรื่องของการตลาดเนี่ยคงเข้ามาแล้ว explore ดูว่า ตลาดในแต่ละประเทศเนี่ย โอ้มันล้มแชมป์กันมาเยอะแล้วนะหลายๆประเทศที่คิดว่าแบบว่าเราสามารถจะทำได้สำเร็จเนี่ยเอาจริงๆว่าอย่างสมมติเรามองภาพเนี่ยเราเห็นแบบแบรนด์ที่เป็นทีมมาจากญี่ปุ่นแล้วเข้ามาในเมืองไทยแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยเข้ามาอย่างเช่นอีเกียเนี่ยเข้ามาเปิดอีเกียเคยมี store แบบหนึ่งแต่มาเปิดในประเทศไทยก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกคนจะมีจะว่าในแต่ละประเทศจะมี behavior ที่ที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานใน
ใช่ค่ะ
international แบบ market อย่างเงี้ยเราไม่ใช่แค่รู้เรื่องการตลาดกลยุทธ์อย่างเดียวนะแต่ต้องพอจะรู้จักคนเขาด้วยรู้จัก culture รู้จัก behavior เขาเพื่อที่สุดท้ายเราจะสามารถที่จะไปเซิร์ฟเขาแล้วก็แบบสินค้าเราจะไปตอบโจทย์เขาได้ด้วยอ่าโอเคโอเคเออเยี่ยมมากเลยอ่ะทีนี้อาจารย์ถามนิดนึงเราเข้ามาเรียนปริญญาโทช่วงไหนฮะช่วงที่มาทำที่ที่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
Dentiste ที่ Smooth-E นี้หรือยังฮะ
ไม่ใช่ค่ะทำตอนที่เก่า
อ่า อ่าที่
ทำงานได้ประมาณสามปีได้ค่ะ
สามปีที่เดิมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตลาด บี ทู บี ตอนนั้นทำไมถึงคิดอยากเข้ามาเรียนการตลาดฮะ
ก็พอได้เข้ามาทำในส่วนของตลาดต่างประเทศแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเราเราขายอย่างเดียว
ครับ
แต่เราไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการตลาดเลยตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าถ้าเรารู้เรื่องเนี้ยคือไม่รู้หรอกว่าจะได้เอามาใช้มากน้อยแค่ไหนแต่แค่
อ่า ครับ
มีความเข้าใจว่าถ้าเรามีความรู้พื้นฐานบ้างอย่างน้อยเราน่าจะ อย่างเวลาเขาคุยอะไรกันศัพท์คำศัพท์อะไรก็แล้วแต่เขาพูดถึงอะไรใช
อ่าโอเคความเข้าใจเนาะเหมือนกับที่วันนี้เราเรามาพูดถึงบอกว่าเอ้ยเวลาเราพูดถึง
่
target customer เราอาจจะมีความเข้าใจมากขึ้นว่าเอออ๋อมันต้องแบ่งกลุ่มด้วยเหรอใช่ไหมการเรียนรู้พฤติกรรม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
consumer behavior เอ้ยเราต้องเรียนรู้ลึกขนาดนี้เราต้องรู้จาก insight เขาไหมอะไรเงี้ยหรือว่าอย่างที่บอกว่าอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
marketing strategy เนาะอาจารย์คิดว่าแบบ พอเราพอเราเรียนรู้เครื่องมือต่างๆเราก็จะรู้ว่าเออมันมีเครื่องมืออะไรบ้างในเชิงของ branding มันต้องคิดมุมไหนบ้างเพราะพอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บเราก็เอาไปปรับใช้ได้แต่ว่าแน่นอนนะก่อนจะเข้ามาเรียนเนี่ย ก็อาจจะมี question แหละว่าเอ้ยเราจะเรียนไปใช้ตรงไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันก็เป็นคำถามแบบกว้างๆที่เราไม่รู้เพียงแต่ว่าเจอแต่เข้าใจว่า
ใช่
คนที่แบบไปขายของก็คิดว่าเออเรารู้แหละ product เราดีใช่ไหมแล้วก็เราก็มีตลาดให้ให้นั่นแต่เราก็อาจจะอธิบายไปตามที่สคริปต์ที่เขาให้มาว่าเฮ้ย
อ่าใช่ค่ะ
product detail มันอย่างนี้แต่ว่าจริงๆการเข้าไปปรับในแต่ละที่เนี่ยมันอาจจะต้องมีเขาเรียกว่ามีมีลูกเล่นนะมีแบบเทคนิคในการแบบนำเสนอจุดที่มัน match กันหรือแม้กระทั่งอย่างเมื่อกี้ที่แฟ้มบอกว่า
ใช่
แม้กระทั่งการเลือกคู่ distributor ในแต่ละประเทศหรือเอเย่นในแต่ละประเทศเนี่ยการที่จะแบบเข้าใจว่าเออแนวทางการทำงานแบบนี้ของเขาเนี่ยฟิตกับ Product เราหรือเปล่าไปเป็นเหมือนกับไปแบรนด์ของเราหรือเปล่าอย่างว่านี้ก็เป็น
ใช่
key point ที่สำคัญเนาะโอเค
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็เป็นไงบ้างครับแล้วพอเรียนจบเสร็จปุ๊บก็ทำงานต่ออีกสักระยะหนึ่งแล้วก็ถึงมีโอกาสเข้ามาทำงานที่นี่ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบรนด์
ใช่ค่ะ
retail ใช่ไหมซึ่งก็มีโอกาสแบบอาจจะจะได้ปล่อยของนะโชว์พลังเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเคดี
ใช่ค่ะ <laughs>
เป็นไงบ้างแล้วตอนช่วงเข้ามาเรียนนี่ จันได้ยินคำถามเนาะจากจากหลายๆคนที่บอกว่าเวลาเราเรียนภาษามาเนี่ยแล้วเวลาเราจะมาเรียนปริญญาโทเนี่ยเรารู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึก ตื่นเต้นกลัวไหมแบบรู้สึกเอ๊ะมันจะยากไหมหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
จริงๆก็ ไม่ไม่ได้กลัวเพราะว่า เอ่อตอนทำงานอะค่ะก็คือเป็นเซลล์อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่า
พอเรามีประสบการณ์มาบ้างใช่ใช่ค่ะพอเรามีมีประสบการณ์ในการทำงานโดยเฉพาะด้านการขายซึ่งหนูคิดว่า
คือจริงๆเราอยู่ในแวดวงธุรกิจประมาณหนึ่งใช่ไหมอ่าโอเคอ่า ครับ
sales กับ marketing บางทีมันไม่สามารถที่จะแบบแยกออกกันจากขาดจากกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มีความแบบ
ครับ
ข้องเกี่ยวกันบ้างเล็กน้อยพอเข้ามาเรียนก็คือรู้สึกตื่นเต้นที่ว่าเราแบบเออเราเราจะได้รู้ในสิ่งที่เราอยากรู้ประมาณนั้นมากกว่าแต่ว่าไม่ไม่ได้กลัวว่าแบบจะเรียนไม่ได้หรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ซึ่งแล้วก็เรียนมาได้ด้วยดีใช่ไหมอ่าโอเคไอ้แฟมจบได้เกียรตินิยม
ใช่ <laughs> ได้ใช่
Dean List with Distinction ด้วยเนาะอ่าโอเคที่
ใช่ค่ะ
CMU เราก็คือ Dean List นี่คือต้องเกรดเฉลี่ยเกิน สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ Distinction ก็คือเราได้อ่าทำงานวิจัยสารนิพนธ์ได้ได้ดีเยี่ยมใช่ไหมฮะโอ้ใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์เอง
ค่ะ อาจารย์ค่ะ
<laughs> อันนี้โยงเขาหาตัวเองไม่ใช่นะฮะก็เออตอนนั้นแฟมทำเรื่องเกี่ยวกับแรงจูงใจในการไปท่องเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมไปทำเรื่องสวนสัตว์ซึ่งจริงๆใครมีโอกาสได้อ่านงานวิจัยแฟ้มจันทุกวันนี้จันยังเห็นแบบเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากเนาะเออเขาพูดถึงเรื่องของจริงๆมันเป็นในในเชิงวิชาการเราเรียก
<laughs> ใช่ค่ะ
hedonic motivation แต่ว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะไปปรับใช้ในหลายๆบริบทของการตลาดได้เนาะก็เรียกว่าเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาเพราะจริงๆเนี่ยอาจารย์ว่าเรื่องของภาษาเรื่องของการตลาดเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยเป็นเรื่องที่มันข้องเกี่ยวกันนะคือคือมันเป็นศาสตร์ของความพยายามเข้าใจมนุษย์ใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารอะไรกับเขาได้โอเคเนาะก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นตัวอย่างของประสบการณ์แล้วก็เส้นทางที่ดีมากๆ สุดท้ายเนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่ามีรุ่นน้องที่เรียนด้านภาษาแล้วก็อยากมาทำงานในการตลาดหรือคนที่มาเรียนการตลาดเนี่ยจบด้านภาษามาแฟ้มอยาก มองย้อนกลับไปอยากให้คำแนะนำอะไรน้องๆบ้างว่าเออการเตรียมตัวหรือว่าโอกาสทางอาชีพมีอะไรบ้างอะไรก็ได้ฮะ
ก็จริงๆ การการเก่งภาษาคือแปมคิดว่ายังไงก็ไปมันดีในทุกๆสายอาชีพอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้า
อืม ครับ
ถ้าจะให้ดีก็เรียนในมีความเข้าใจเบื้องต้นในเรื่องอื่นๆบ้างอย่างเช่นพอดีก็มีประสบการณ์จากเพื่อนๆที่อยู่ในสายงานเดียวกัน
อ่า
อย่างเช่นพวกการใช้ เอ่อ Microsoft อันนี้เอาง่ายๆเลยเพราะว่า
อ่าโอเค
เพราะว่าเข้าใจว่าสายที่เรียนภาษาค่ะเขาก็จะไปทางเวนั้นเลยแต่ว่าสำหรับแฟมคิดว่าถ้าสมมติว่าจะเข้ามาทำงานในในเชิงของเป็นแบบออฟฟิศ
อืมอืมอืม
ประมาณนี้ก็คือจำจำเป็นพอสมควร <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เนาะคือพวกพวก Microsoft Office พวกอะไรอย่างนี้นะอย่างอย่าง X จริงๆนะพอดีพูดถึง Excel เนี่ยก็คือไอ้ Word นี่มันคงไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าหรือ Present อะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กภาษาในการสื่อสารคงสบายอยู่แล้วแต่ว่าพอเออนี่ก็เป็นเป็นเป็น good insight อันหนึ่งนะเพราะว่าการไปทำงานจริงๆเนี่ยเราเรามักจะคุยกับนักศึกษาการตลาดนะว่า คนที่เรียน major การตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบความคิดสร้างสรรค์คือชอบชอบแบบภาพสวยงามอะไรเงี้ย
อ่ะใช่ใช่ค่ะ
เวลาเห็นตัวเลขจะแบบรู้สึกไม่ค่อยชอบอ่ะเออใช่ไหมจริงๆแล้วการใช้
ใช่
Excel ที่แฟนหมายถึงเนี่ยอาจารย์เข้าใจว่าก็คือเรื่องของการดูแบบ พี แอนด์ แอล ดูเรื่องพวก profit and loss ไหมเพราะไม่ไม่มีบริษัทไหนเนาะปล่อยให้เราแบบว่า
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่า ใช่
ทำงานบันเทิงไม่ได้ตามใจเช่นคุณไปออกงานแฟร์ไปสบายๆ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ขายไม่ได้ก็ได้ขายได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มีใครทำอย่างนั้นใช่ไหมทุกคนก็ต้องมองว่าคุณขอ
ใช่ ใช่ค่ะ
budget ไปเท่าไหร่ตัวเลขออกมาเป็นยังไง
ใช่
คุณเปิดตลาดได้แค่ไหน
ใช่
strategy คุณเนี่ยจะทำให้บริษัท growth หรือเติบโตไปได้แค่ไหนใช่ไหมอ่าโอเคนะเพราะนั้นเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
skill เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้เรา advance ไปไปเยอะเหมือนกันเนาะเรามีเรื่องของ analytics เรื่องการวิเคราะห์อะไรข้อมูลตรงนั้นนะแต่ว่าอย่างน้อย
ใช่ใช่ค่ะ
basic ในเรื่องของการใช้แบบพวก Excel ในการแบบว่าทำพวก spreadsheet ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเนาะโอเคอ่าโอเค
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องแบบ มันต้องค่อนใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ายิ่งถ้าถ้าทำเป็นเซลล์ด้วยอะนะคะ
ครับ
ในการจะเสนอราคาแต่ละครั้งเราต้องมีคำนวณต้นทุนกำไรจะได้เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าโอเคอ่าใช่ใช่ใช่ อ่าโอเคทำ quotation ต่างๆเนาะว่าอืม
ใช่เพราะว่าพอเวลาเสนอ distributor อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราไม่ได้มองแต่ว่าเราขายให้ทาง end user เราแบบต้องตั้งต้นตั้งแต่ เขาต้นทุนเท่าไหร่แล้วเขาจะตั้งราคาขายเท่าไหร่ขายเข้าห้างเท่าไหร่
อืม ครับ อ่า margin จะเป็นเท่าไหร่อะไรงี้โอเค
สุดท้ายเป็นไปลงที่ผู้บริโภคจริงๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
จะเป็นเท่าไหร่อ่า
มันจะแพงเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องคิด
โอเคเพราะว่าเพราะว่าทั้งหมดนี้มันก็เรียกว่า win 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 เนาะเพราะว่าถ้าแพงเกินไปคือคือไม่ใช่แบบหลับหูหลับตาตั้งราคาสูงสูงเสร็จ
ใช่ใช่ค่ะ
distributor ไปขายต่อไม่ได้พอขายต่อไม่ได้ลูกค้าก็ไม่ซื้อใช่ไหมฮะมันก็มันก็
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
loss หมดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเปิดราคาไปแต่ในขณะเดียวกันถ้าเปิดราคาต่ำมากตัวเราเองก็อาจจะได้กำไรน้อย
ใช่ค่ะ
margin น้อยอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคโอเคโอ้โหเยี่ยมเลยนะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากก็น่าจะ ได้อะไรเยอะนะสำหรับน้องๆที่อาจารย์คิดว่าถ้าเกิดเรียนมาสายภาษาแล้วก็สนใจทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะอันนี้ก็เป็นเป็น insight ในเรื่องของ international market ที่ที่คิดว่าเออก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่แชร์ประสบการณ์ให้รุ่นน้องที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์โอเคขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ